การที่เราจะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จได้นะครับ ผมมองว่าเราจะต้องมี 4 อย่างนี้ มีอะไรบ้างเราไปฟังดูนะครับ อันที่หนึ่งเลยเราต้องมีเวลา เราต้องมีเวลาในการวิเคราะห์ เราต้องมีเวลาในเรื่องของการวางแผนธุรกิจของเราให้เข้มแข็งนะครับ อีกข้อนะครับ ก็คือเกี่ยวเรื่องของการตั้งเป้าหมาย การกำหนดเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายเพื่อจะไปให้ถึงเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจโฟกัสในเรื่องของประสบความสำเร็จโดยการตั้งเป้าหมายได้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเกี่ยวเรื่องของการดำเนินการ การดำเนินการให้ไปสู่เป้าหมายสำคัญมากนะครับ การจัดการระหว่างทางเพื่อให้ไปสู่เป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็เขาเรียกว่าอยู่ในลู่ของตัวเองสู่เป้าหมายได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งสุดท้ายเลยก็คือการควบคุม ควบคุมตรวจสอบนะครับ การดำเนินการให้อยู่ในลู่ให้อยู่ในสิ่งที่เหมาะสม 4 ข้อนะครับ 1 ก็คือเวลา 2 ก็คือตั้งเป้าหมาย 3 คือการดำเนินการ และก็ 4 ก็คือการควบคุมครับ ขอให้กิจการของท่านประสบความสำเร็จใน 4 หัวข้อนี้ครับ